ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทุกข์เห็นจะแย่แน่เรา หนูไม่รู้ ว่าแฟนมีเห็นรอดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียว เพราะมากเลยอะชุติพร ขอโทษทีโทษทีโทษที
สู้ดิ
ที่ไปตีคนมีเจ้าของขอโทษทีเกือบจะตรีตราจองผู้บ่าวร้องว่าก็โสดจริงๆอันหนูไม่รู้
ไป
ว่ามีแฟนเห็นมาแต่สุดเทียบนิ่งๆอันหนูไม่รู้
ไป
จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที
สู้เล่
ที่ไปตีคนมีคู่ควงน่ารักแต่โทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทุกข์เห็นจะแย่แน่เรา เอาเราไม่รู้ ว่าแฟนมี แจ็คหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา อันหนูไม่รู้
นะมึง
เพราะหูเบา
บังอาจทำให้กูเคิม
เขาบอกเขามีหนูคนเดียว ไปไหนอ่ะ ขอบคุณค่ะ
หยุดเต้น
ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปตีคนมีเจ้าของขอโทษทีเกือบจะตีตราจอง
พระองค์
ผู้บ่าวรู้ว่าเขาโสดจริงๆหนูไม่รู้
พระองค์ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ
ว่ามี
หยุดนะมึง
แฟนเห็นมาแต่สุดเทียบนิ่งๆหนูไม่รู้
ไม่นะ ไม่เอา
จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปตีคนมีคู่ควง
เจ๊ เจ๊ เจ๊
ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง
ห่วงเป็นชุดอดแตกเลยกู
ถ้าไม่ทุกข์เห็นจะแย่แน่เรา เอาเราไม่รู้ ว่าแฟนมี แจ็คหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
บังอาจทำให้กูเคิมอย่างนั้นเหรอ
หนู
เจ็บไหมชู เฮ้ยหางเครื่องสีเสียงอีสานมาไงวะเนี่ย เหรอ
จ้างกับไม้ เจ็บ
อีนี่แต่งตัวเหมือนพวกหมอลำอ่ะ มาจากเสียงอีสานไง
กระแสฮิตอินเทรนด์แห่งยุค ติดเฟซบุ๊กกันในทุกครัว
เหรอ
กูไม่ชอบเสียงเพลง
เรือน ไปปั๊บก็ถูกรับเป็นเพื่อน
ไป
แล้วก็เลื่อนจากเพื่อนเป็นแฟนฉันก็เลยต้องมาจองหน้าแฟนเห็นอัปเดตอะไรคนควงแขนผ่านยามไหนก็เทใจคะแนนขอเป็น
หยุดนะ
ถ้าเจ้าก็ถูกใจ
ไม่ชอบ
รับฉันไว้เป็นเพื่อน และให้เลื่อนเป็นแฟนก็ได้ แต่ดีดัดแต่ดีดดีดัดช่วยรับแอดคนเหงาจะได้ไหม แต่ดีดัดแต่ดีดดีดัด ถึงจะแอดทำคอเป็นเพื่อนไป อยากจะมีคนมาเป็นไม่ทำเลยอ๋อมาได้จะกด
อยากตบหน้ากูเหรอ
ไลค์ กดแชร์
เจ็บไหม
เจ็บแล้วนะ
มาทำแจกจัน แปลงแปล มาสารแหน่ ลอยหน้า
นึกว่าคอมีปัญหา
มาใช้เร่ มารยา มาทำทีท่าดิดดิ้น ชะลอยมึงอยาก
มาที่หน้านะ
มีผัว เดี๋ยวกูจะหาผัวให้
ไม่จำเป็น
ทำไม
ไม่จำเป็นหรอกเป็นดวงเก้า
อยู่เป็นโสดจนชินยังไงนะ ถ้างั้นขึ้นคานต่อไป
หนูปวดอ่ะ
ชะลอยมึงอยาก มีผัว เดี๋ยวกูจะหาผัวให้ ทหารของเรามากมาย ที่มีร่างกายคล้ายหิน
โอ้โหอย่ามาคุยหน่อยเลยแหม
เป็นไง
เดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นหน่อยทำเป็นคุย
ไหน นั่นน่ะสิ
เมื่อก่อนเขามีฉายานะ
ฉายาอะไร
พระเอกไม่มีไส้นำชัยบุญนาค
โอ้ย ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะ
เขาเรียกว่าพระเอกหุ่นปลาเข็ม เข้าใจเปล่า
พี่เห็นแค่เนี้ย
ไม่เอาทุเรศน่าเกลียด
หมายถึงอะไร
แค่เนี้ย
อะไร
แขน
อีโน่นเปลี่ยนชุดอย่างเนี้ย
บางรูปงาม ไม่งาม บางมีน้ำมีนวล บางสูงบางต่ำลำอ้วน จะเอาไม่เล่า ชมชิน
ไม่เอา
ถ้ามึงเป็นหางเครื่องคงเปลืองแป้ง
หมายความว่าไง
ดูผิวมึงแห้งตกกระ
มีออร่าขนาดนี้พูดไม่ดูเลย
มันน่า จับโยนลงถังขยะ
ตายแล้ว
ที่มีมานะ มาดิ้น
ไม่นึกไม่ออกเลย
พอฉานสอนไว้
เห็นไหม
พอฉานสอนไว้นึกไม่ออก
ว่าลำจังเลย
ถือแม่ไปก่อน แล้วก็ลำแล้วเกิด
โถยนักร้อง ทองแฟบ
สุดยอด
ใช่สิไม่ได้ท้องป่องอย่างนั้นเนี่ย
ใครว่า
ทุเรศใครๆเขาก็เห็นทั้งนั้นแหละ
มีตรงไหน
แล้วบอกว่าออกกำลังกาย
ออกทุกวันเลย
ทุเรศ
ออกแต่ช่วงล่างเลย
โถอีนักร้องท้องแฟบ มาถ่ายแบบภาพนูด
หยุดนะ
ดูเนื้อตัว หู หูด
โอ้
ของมึงทั้งปูดทั้งปิ้น
มากไปแล้วนะ
มาทำผิวไหว
โอ้ย
เป็นไง
สายจังหวะ
โอ้โห
ผู้ยอมจริง
ผิวจริงว่าคุณเอ้ย
ขออีกรอบแม่แถบนี้ไม่เห็นพระองค์ขออีกรอบนึง
แบบไหน แม่ไม่เห็นเหรอ
ด้านซ้ายด้านซ้ายนิดนึง
กูไม่เคยทำภาพพจน์แบบนี้ให้พี่กูดูเลยนะ
แม่อย่าไปดู
ทำเพื่อแม่ทำเพื่อแม่
พี่แอล ดูซะ นานๆจะได้ดูที
มีเรียกชื่อให้ดูด้วย
เรียกให้ดูด้วย
มาทำผิวไหว สายจังหวะ
ไปทั้งตัวเลย
โถ อีจำบ้าง โบยบิน
สุดยอดพง เจ็บไหมเล่า
ไม่ยอมนะเพคะ
ปล่อยโซ่เพื่อมัน
ขอพ่อ พระเอกนำชัย
เปลี่ยนข้างบ้างมาข้างนี้บ้าง
พระเอกอะไร ปากหน้า ช่างล้าสมัย ไม่รู้ภาษา เหมือนคนป่ายกหิน
บังอาจ
การร้องเล่น เต้นรำท่านควรจำฟังใจ
มึงไปเต้นที่อื่นสิ
ไม่ว่าเทศหรือไทย ทั้งนอกทั้งในกลมศิลป์ ขอฟังเพลงกระทวงกรุง
กูไม่ชอบ
ทั้ง ลูกทุ่งสตริง
กูฟังแต่ฮิปฮอป
ทั้งเพลงอีสาน รำซิ่ง ไอ้พวกกระทิง ลงถิ่น ไม่รู้จักเพลงอังกฤษเพลงดิสโก้ เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ยิ่งถ้าแบบเนี้ยกูไม่ดูเลย
จริงเปล่า
ท่าเต้นนะโบราณมาก แต่ดูไปก็สวย
นำชัย
โอ้โห
มันโง่ ดำดิน
บอกแล้วให้ระวังตัว โอ้โห มันตบหัวกระจุยเลยโอ้โห ทำลูกพี่กู
ปากดีนะ
อย่ายอมมัน
ว่าไง
กูกลัวซะแล้ว
อย่าประชิดตัวพวกอยู่วงนอกไว้
หยุดเถิดนะ นวลน้อง อีพวกนักร้องท้องลาย มาแหกปากรากไม่
ดูดิ
ให้สังคมไทย มองหมิ่น
ด่ามันอีก
ชลอยมึงคงจะสันทัด ไอเรื่องศาสตร์ดนตรี เฮ้ยมึงอยู่ค่ายไหน กันโลนี่
ค่ายดับเบิลมิวสิก
ถามหน่อยแม่ขีตาสิน ประเดี๋ยวก็จีนรากไป ประเดี๋ยวก็ไทยรากมา
มาแล้ว
ชรอยคงรับ เงินตา จนหูตาง
ชีน่า
มึงปิ้น
มาแล้ว
ถ้าเปรียบเป็น ปากอ่าว ก็คงไม่ขาว สะอาด ถ้าเปรียบเป็น ชายหาดไรธรรมชาติยุพิน
ปากดีนะ
เขาเรียกอีดินถิ่นกระด้าง
หยุดนะ
โอ้
ที่เอาไว้สร้าง
โอ้ย
คอนโด
โอ้ยดูมันเน้น
และเปิดเป็นผับ ดิสโก้
เอาอีกแล้ว
ฝรั่งนิโก ดิบดิน
อย่าไปเก็บมือเขาอีก
แล้วบอกว่าอาย
ถ้าเปรียบเป็น แอร์พอร์ต
ทำไม
เอาไว้ที่จอดเครื่องบิน
สุดยอด
ก็ยอนะ ถ้าหากก็เป็น
ช่วยดูกูด้วย
แล้วก็ไปใกล้เขาอีกเขาก็ตบเขาอีก
จะทำทำไม
ทีหลังก็ใช้ยางยืดรัดคางไว้ จะได้ไม่หลุด
อกกูเนี่ยระบมไปหมดแล้ว
ถ้าหากก็เป็น แอร์พอร์ตเดี๋ยวจะให้ นำจอดประจำ
โดนตบอีกแล้ว
จอดตั้งแต่เช้า จนค่ำจนหัว มึงดำทิ่มดิน
ถ้าเปรียบมึงเป็น แอร์พอร์ต กูจะขับคอนคอร์ดรำงาม
สุดยอด
สภาพไม่น่าขับเป็น
เอาหัวมึงดิ่ง ทิ้งดำ แล้วให้สนาม มึงบิน
ตายแล้ว ไม่ยอม โอ้ยหมดกัน ตายแล้วสู้ไม่ได้หรอก
เอาสิ
จุลีพร ขอกำลังใจเลยโอ้แม่จ๋า แม่ดูดิ เนี่ยไปดู ดูดิดูดิดูแจ็คดิ เมื่อก่อนมาแรกๆไม่เคยเลยคำเล็กคำน้อยจะพูดให้กระเทือนใจไม่เคยมีสักนิด ดูดิดูเดี๋ยวนี้ดูแจ็คว่าหนูดิ แล้วหนูเนี่ย
ใช่สิ
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเป็นผู้ ผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งจะสู้ลมปรบมือคงทำไม่ได้หรอก
ยอมยอมไปก่อนชู
เมื่อก่อนเรามานะไม่เคยเลยไม่เคยตบไม่เคยตีพอเดี๋ยวนี้สิแทบจะกระทืบกูเลย ตบเป็นลูกเลยนะ
พี่นำชัยใจ แล้ว เพื่อนเล่นแล้ว
ตบอีกแล้ว พูดแบบตบอีกแล้ว นี่ทำจริงเถอะ เวลายามว่างนะไปฝึกตีแบดแล้ว
ยอมมันไปก่อนยอมมันไปก่อนพง
เดี๋ยว backhand forehand กูกลัวแล้วเกิน
พี่นำชัย ใจหลอก ดวงเก้า มางอ ขอโทษ มาดีกัน หายโกรธลืม ให้หมดเรื่องมิน
ทำอะไร
ขอ พี่ จงนั่งชี้ชาย พี่จะ สวาย อะไร
อะไรก็ได้
ไว้อะไรดีเพคะ ไว้อะไรเพคะผมฉันจะหามาให้ทุกอย่างเลยเพคะ
ถ้าหาให้ถูกปากข้าพเจ้า
เพคะ
พอตอนที่เราอยู่ที่เบอร์ลิน
โอ
อยู่ที่เมืองเยอรมัน
้
เยอรมันเยอรมัน
ชอบกินที่สุดเลยคือซุปสเต็กเนื้อแกะ
ว้าว
แต่ตอนที่ย้ายมาอยู่อังกฤษ อยู่ที่ลิเวอร์พูล
โอ้โหลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
ชอบเหลือเกินสปาเกตตี้
ว้า
แต่พอย้ายมา
เพคะ
อยู่ที่เวียดนาม
โอ้มาไกลเนอะ
อยู่ที่กรุงฮานอย ชอบเหลือเกิน
อะไรเพคะ
จุ่มจิกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร
ไม่มีเขามีแต่จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
จิ้มอะไรนะ
จุกจิ้ม
เจ้ากูมาแวะกินลาบฮานอย โอ้โหจากเยอรมันเอาแวะเติมน้ำมันแวะเติมน้ำมัน
จิ้มจุ่ม เราทานได้
จะกินพะแนง หรือ แกงไก่ หรือ ยำปลากาย ลูกชิ้น
กินอะไร
พี่ จะทานส้มตำหรือยำเต่า
หรือเจ้า ส้นตีน
บังอาจ
โอ้โหนี่มึงจะให้เจ้ากูกินตีนเลยเหรอ?